สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอกมาอยู่ใน ต้นออมชมพูนะคะอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นเงินไหลมาหรือซิงโกเนียมนะซิงโกเนียมชมพู pink นะ pink ซิงโกเนียม ซิงโกเนียม pink นะคะ เป็นต้นไม้ที่ยอดฮิตนะ อีกต้นชนิดหนึ่ง แม่ใหญ่แอกก็ชอบปลูกนะคะปลูกทิ้งไว้ ก็หลายต้นพอสมควรนะคะวันนี้จะจับมาปักแจกันเตรียมไว้ บนโต๊ะอาหารนะคะในยามเช้าในยามค่ำคืนนี้อากาศเย็นๆนะคะ ก็พากันมาชมแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะปลูกซิงโกเนียมต้น ออมชมพูนะคะอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นเงินไหลมานะคะ ได้มาแล้วแม่ใหญ่บ้านสวนก็จะเอามาล้างนะคะทำความสะอาด นะคะ นี่ก็เคยปลูกไว้ใส่ในกระถางไว้นะคะ นานมาแล้ววันนี้ก็ หายอดที่มันสวยๆนะคะมาล้างทำความสะอาดสักหน่อยนะคะ ดูไปดูมานะแต่ละต้นนะคะ ก็จะมีใบเล็กใบใหญ่มีรากออกมานะคะ บางต้นก็ไม่มีรากนะก็มารวมๆกันล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาวาง ทดสอบแก้วก่อนนะคะหาในครัวนี่แหละนะคะ หาในบ้าน ก็ทดลองดูว่าวางใส่อันไหนแล้วมันจะสวยนะคะ <laughs> เพราะว่า อุปกรณ์บางอย่างแก้วบางอย่างเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอาออกมาทำเป็นประโยชน์บ้างนะก็ก็จะลองเอาปัก ลงไปในแก้วลองดูนะคะรู้สึกว่าปักลองดูแล้วแก้วมันจะสั้นไปนะคะ แต่ก็จะขอ ใส่ไปทีละยอดให้เรียบร้อยนะเผื่อจะได้ทรงตั้งทรงสวยๆ ลองดูว่าจะตั้งได้ไหมนะคะ อันนี้ติดกันดึงออกสักหน่อย แยกออกจากกัน เป็นการปักชำไว้ไปในตัวนะคะ แล้วเราก็ปักชำแล้วเราก็มาวางบนโต๊ะ รับแขกก็ได้นะคะ โต๊ะอาหารก็ได้ในห้องนอนก็ได้นะคะเป็นต้นไม้ที่ยอดฮิตอีก สวยๆอีก ชนิดหนึ่งนะคะก็ลองมาเปลี่ยนแก้วลองดู ได้แก้วใหม่ ที่มันทรงยาวกว่าเดิมนะคะ ข้างล่างก็ หาถ้วยใสๆมาวาง จะได้สดใสนะถ้าทางข้างล่างถ้าใครมีปลาหางนกยูงนะก็เติมน้ำลงไปเอาปลามาปล่อยด้วยก็ได้นะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันนะคะถ้ากลัวว่าลูกน้ำยุงลายนะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอกบ้านสวนไม่มี ปลาหางนกยูงก็ใส่แบบนี้ไป ก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆเอานะคะ เจ็ดวันก็เปลี่ยนน้ำใหม่ ก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ดูดีสวยดีก็ เอาไปวางไว้ที่โต๊ะรับแขกก็ได้นะคะ นี่ ใครชอบก็ ลองหามาปลูกลองดูนะคะทำตามได้นะคะ เอาไว้ไปใช้เป็นประโยชน์ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ